ไปดูการเมืองกันหน่อยเห็นว่านิ่งแล้วนายกอุ๊งอิ๊งว่าอย่างนั้น
เห็นบอกว่าสัปดาห์นี้แหละ
โผครม.แพทองธาร 1
มาดูกันคุณผู้ชมคะแต่ว่าก่อนหน้านี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีบอกว่ารายชื่อผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีใกล้เสร็จแล้วค่ะคาดว่าไม่เกิน 15 กันยายนนี้ก็จะนำชื่อเนี่ยขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาส่งรายชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคืนให้กับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทั้งหมดแล้วเข้าใจได้ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดใหญ่ตรวจสอบแต่อยากให้รออีกนิดนึงค่ะแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ดูผลอีกทีนะครับยังไม่สะเด็ดน้ำก็เดี๋ยวรอให้ชัดเจนแล้วก็ จะทราบอีกทีก็เมื่อมีการโปรดเกล้าลงมานะครับเรา
แต่ถือได้ว่าคุณสมบัติน่าจะครบถ้วนไม่มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนตัวแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูผลอีกทีนะครับแต่คิดว่าโดยรวมเท่าที่ทราบก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่มีปัญหา
ตามกรอบเวลาเดิมไม่เกิน 15 กันยานี้
จะพยายามครับ
ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกว่ารายชื่อรัฐมนตรีเรียบร้อยครบทุกตำแหน่งแล้วนะคะรอคุยกับนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องขั้นตอนแล้วก็รายละเอียดก่อนที่จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะคะเพราะว่าขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยตนยังไม่เคยทำแต่ขอยืนยันค่ะว่าโผรายชื่อขณะนี้นิ่งแล้วนะคะส่วนขั้นตอนการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าจะทำให้เร็วที่สุดคาดว่าภายในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ